นะ M-Max วันนี้ อยากจะบอกว่าปัญหาเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับคุณผู้ชมต่อมลูกหมากอย่าชะล่าใจนะ อยากให้ทุกคนได้ไปลองกินเพราะว่า โปรโมชั่นเนี่ย ให้ไปเลยนะ2กล่องนะคุณผู้ชมนะ2กล่องเนี่ยจากปกติ 1,290 บาทต่อ1กล่องนะคุณผู้ชมนะแต่เอาไปเลยนะ2กล่องนะ990 บาทแถม astaxanthin ให้อีก1กระปุกนะ30 แคปซูลนะครับคุณผู้ชมนะ astaxanthin ตัวนี้จะต้องกินเสริมนะแนะนำว่าให้กินเสริมคู่กับ M-Max นะ M-Max เนี่ยมันช่วยเรื่องของต่อมลูกหมากใครที่ปัสสาวะนะครับปัสสาวะ กระปิดกระปอยกลางคืนลุกมาปัสสาวะกลางวันก็ปัสสาวะบ่อยนะครับปัสสาวะปวดแสบปวดร้อนนะครับคุณผู้ชมนะปวดแสบปวดร้อนต่างๆนะครับหรือฉี่เป็นเลือดปัสสาวะเป็นเลือดอันนี้อย่าชะล่าใจนะคุณผู้ชายอาจจะเป็นมะเร็งเรื่องของต่อมลูกหมากก็ได้นะครับอย่าชะล่าใจนะถ้าเราปัสสาวะเป็นเลือดแล้วต้องรีบไปพบแพทย์นะครับคุณผู้ชมนะ ปัสสาวะทันทีกั้นไม่อยู่ นะคุณผู้ชมนะปัญหาต่อมลูกหมากหลักๆเลยคือคุณผู้ชายกั้นปัสสาวะไม่อยู่นะครับคุณผู้ชมนะแล้วมันเกิดการผิดปกติปวดถ้าเราปวดท้องน้อยนะครับนั่นคือเกิดปัญหาต่อมลูกหมากอักเสบคุณผู้ชมมันผิดปกติจริงต่อมลูกหมากอักเสบคืออะไรต่อมลูกหมากคือมันจะบวมกว่าปกติเป็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะเป็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้นนะต่อมลูกหมากมันจะบวมกว่าปกติมันจะอักเสบมันจะบวมแดงเหมือนเวลาที่เราไปเตะโต๊ะอะไรสักอย่างเนี่ยทำให้นิ้วโป้งเราบวมแดงเหมือนกันครับคุณผู้ชมนะเกิดการอุดตันของเส้นเลือดมันไม่โฟลว์พอมันอุดตันปุ๊บนะครับคุณผู้ชมมันเกิดการอักเสบนะคุณผู้ชมนะต่อมลูกหมากเราอักเสบมันไม่ไหลโฟอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมนะเวลาเราปัสสาวะเราก็ปัสสาวะแบบกระปิดกระปอยแต่ปัสสาวะบ่อยปวดบ่อยปัสสาวะก็ไม่พุ่งนะครับพอเวลามันอักเสบมากๆเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะมันลามไปถึงการอักเสบที่ ปัสสาวะออกมาเป็นเลือด อันเนี้ยอันตรายแล้วมันเกิดการอักเสบเกิดการติดเชื้อได้นะครับมันลามไปถึงการติดเชื้อปุ๊บเนี่ยเกิดจากอาจจะเป็นเรื่องของในอนาคตอาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะสารสกัดจากธรรมชาติโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะตัวของแคนเบอรี่ต่างๆนะครับคุณผู้ชมหรือตัวของอะไรนะ อันนี้เป็นทับทิมนะครับลดเรื่องของการอักเสบนะครับคุณผู้ชมนะตัวของมะเขือเทศสีดำ มะเขือเทศสีดำตัวนี้นะครับคุณผู้ชมนะเขาจะไปลดการเจริญเติบโตเกิดลดการเจริญเขาเรียกอะไรนะครับลดการเจริญของต่อมลูกหมากครับคุณผู้ชมป้องกันตัวนี้เป็นมะเขือเทศที่นำเข้าจากต่างประเทศโดยเฉพาะนะ ป้องกันตัวของมะเร็งได้นะครับช่วยลดการทำงานนะครับช่วยการทำงานของระบบประสาทได้ดีขึ้นหมายความว่าการไหลโฟของเส้นเลือดเราดีขึ้นนะครับคุณผู้ชมนะตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมนะลูกพลัมก็สำคัญทุกอย่างสำคัญเราใส่สารสกัดสำคัญสำคัญลงไปในตัวของ M-Max ทั้งสิ้นเลยนะครับคุณผู้ชมนะ ตัวนี้นะครับตัวของอินทผลัมนะครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าตัวนี้มันมีคอเลสเตอรอลค่อนข้างต่ำไขมันต่ำนะครับคุณผู้ชมนะโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับของ M-Max นะ รับไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะ รับไปเลยนะครับคุณผู้ชมนะ2กล่องนะครับคุณผู้ชมนะ2กล่องมูลค่า 3,000 กว่าเกือบ 3,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมเกือบ 3,000 บาทเลยนะครับคุณผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรารับเพิ่มตัวของ astaxanthin อีก 30 แคปซูลนะครับ1กระปุกนะครับคุณผู้ชมนะยังไม่หมดนะแถมกล่องวิตามินนะครับจะใส่เครื่องประดับใส่วิตามินใส่ยาใส่ได้หมดเลยนะครับเปิดได้2ช่องนะครับแถมให้อีก1ชิ้นนะครับ990 บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะ02 113 1234 02 113 1234 หรือ add ไลน์มาที่ @Tel2tell นะโปรโมชั่นนี้ที่ 4 เดือน 4 เท่านั้นนะครับซื้อ 2 กล่องนะครับแถมฟรีนะครับ astaxanthin 1 กระปุก 30 แคปซูลนะกับตัวของกระปุกนะครับหรือตลับวิตามินนะครับแบบพกพาให้อีก 1 ชิ้นนะครับเปิดได้ 2 ด้านนะครับคุณผู้ชมนะจะใส่เครื่องประดับก็ได้ใส่แหวนใส่นาฬิกาเราใส่ได้หมดเลยนะครับส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะโปรโมชั่นสุดคุ้มจริงๆนะที่ Tel2tell TV Shopping เท่านั้นนะ